คู่รักดาราดังเผยทะเลาะกันหนักแต่ทำไมยังใช้ชีวิตคู่ด้วยกันนานถึง สิบเก้า ปี เป็นคู่รักที่ครองรักกันมาอย่างยาวนานสำหรับคู่ของหนุ่มป๋อณัฐวุฒิและภรรยาเอ๋พรทิพย์ที่ล่าสุดทั้งคู่ได้ออกมาเปิดใจผ่านเรื่องราวชีวิตคู่ผ่านทางรายการฮัลโหลอิงฟ้า อิงฟ้ามาหานะเธอ ว่าเคล็ดลับชีวิตคู่การครองรักกันยาวนานถึง สิบเก้า ปี เอ๋พรทิพย์คือจริงๆแล้วจะบอกว่าเราเป็นเหมือนทุกคู่เลย เราทะเลาะกันและทะเลาะกันหนักด้วย เรื่องจุกจิกเราก็ทะเลาะ แต่บางทีเราก็ไม่ได้บอกใคร ป๋อ ตอนเราเป็นแฟนกัน ตอนมีลูกคนแรกก็จะคิดอีกแบบหนึ่ง พอมีลูกคนที่สองก็จะคิดอีกแบบหนึ่ง พอโตขึ้นเราก็จะคิดอีกแบบหนึ่ง มันไม่ได้หมายความว่าเราคิดเหมือนเดิมทุกครั้ง ณ วันนี้ถ้าถามว่าทำไมถึงคบกันได้ เหมือนเรายอมรับข้อเสียของกันและกัน พี่แก่ พี่ขี้บ่น เหมือนคนวัยทองที่หงุดหงิดกับทุกเรื่อง ไม่ชอบลมฟ้าอากาศอะไรก็หงุดหงิด เอ๋เขาก็จะเข้าใจ เอ๋พรทิพย์ก็พยายามเข้าใจ ก่อนที่จะเข้าใจเราก็ต้องมีความขัดแย้งในตัวเองว่าพูดทำไม เพราะอะไรถึงเป็นแบบนี้ แต่พอทั้งหลายทั้งปวง อ๋อ เพราะความหวังดี จบ